หนุ่มป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวหึงอดีตแฟนสาวที่เป็นครูหลังเลิกกันได้ไม่นานเพราะทราบข่าวว่ามีครูในโรงเรียนแอบมาคุยกับอดีตแฟนสาว จึงออกอุบายมาหาอดีตแฟนสาวที่บ้านพักพร้อมอมพาไปสอนขับรถจนสอนเสร็จจะกลับบ้านตัดสินใจชักปืนยิงท้ายทอยครูสาวก่อนไล่น้องสาวครูลงจากรถพาร่างครูสาวขับข้ามตำบลก่อนใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงขมับตนเองจบชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าจากเหตุการณ์ที่นางสาวปวรรณรัตน์บริสุทธิ์อายุ สิบห้า ปีขอความช่วยเหลือหลังพี่สาวถูกอดีตแฟนหนุ่มยิงภายในรถก่อนจะไล่ตนเองลงแล้วขับรถหลบหนี เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกสิบเจ็ด โดยจุดที่ยิงห่างจากบ้านของตนเองประมาณ หนึ่งร้อย เมตรในพื้นที่หมู่ เก้า ตำบลดอนฉิมพลี อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งพี่สาวของตนคือนางสาวไรวินบริสุทธิ์อายุ ยี่สิบห้า ปีถูกยิงเข้าที่บริเวณศีรษะจากด้านหลัง และคนที่ยิงคือนายอาทิตย์วัฒน์แย้มประดิษฐ์อายุ ยี่สิบห้า ปีอดีตแฟนหนุ่มยิงแล้วไล่ตนเองลงจากรถก่อนจะพาร่างพี่สาวขับรถหลบหนีไป ต่อมาเมื่อช่วงค่ำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจเอกศักดิ์ชัยจันทนะรองสว สอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางขนากรับแจ้งจากนายอำนาจมีประสุขอายุ สี่สิบแปด ปีว่าพบรถต้องสงสัยมีร่องรอยกระสุนที่กระจกหลังฝั่งคนนั่งเป็นรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้ายาริสสีเทาดำหมายเลขทะเบียนจังหวัด หนึ่งหกสี่สี่ ชลบุรีจะอดอยู่บริเวณลานกว้างริมถนนเข้าไปในซอยเทศบาล สิบสอง ประมาณ แปดร้อย เมตรพื้นที่ม สิบสอง ตำบลบางขนากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราจึงรายงานให้พลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา และพันตำรวจเอกภูริทัศน์บุญช่วยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางขนากรับทราบพร้อมประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวพอถอ และเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเทราร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุลักษณะเป็นถนนหินคลุกพบรถต้องสงสัยจอดสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้บริเวณกระจกหลังฝั่งซ้ายพบรอยกระสุนเจาะจนเป็นรูเมื่อเจ้าหน้าที่พอถอ เปิดประตูรถเข้าไปพบร่างผู้เสียชีวิตสองรายรายแรกคือนางสาวไรวินบริสุทธิ์อายุ ยี่สิบห้า ปีคุณครูโรงเรียนสกัด สี่สิบ กิตินาประชานุกูล ถูกยิงเข้าที่บริเวณท้ายทอยกระสุนทะลุขมับซ้ายนั่งคว่ำหน้าศีรษะอยู่ที่เบาะฝั่งคนนั่งส่วนอีกรายเป็นอดีตแฟนหนุ่มคือนายอาทิตย์วัฒน์แย้มประดิษฐ์อายุ ยี่สิบห้า ปีใช้อาวุธปืนบีบีกันดัดแปลงลำกล้องกระสุนขนาด สามร้อยแปดสิบ ยิงเข้าที่บริเวณขมับขวาทะลุซ้ายนั่งเสียชีวิตคาพวงมาลัยโดยอาวุธปืนตกอยู่บริเวณหน้าตักของนายอาทิตย์วัฒน์เจ้าหน้าที่ได้นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองออกมาตรวจชันสูตรเบื้องต้นก่อนมอบร่างทั้งสองส่งภาควิชานิติเวชศาสตร์ มสว นครนายกผ่าชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง นายอำนาจชาวบ้านในพื้นที่พบรถยนต์คันดังกล่าวเปิดเผยว่าตนเองขี่รถเข้าบ้านตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นก็เห็นรถคันนี้จอดสตาร์ทเครื่องอยู่แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรกระทั่งตอนค่ำตนเองกลับมาจากตลาดนัดด้านนอกยังเห็นรถคันนี้จอดอยู่ และยังคงจอดสตาร์ทเครื่องไว้ จึงชวนหลานไปดูก็พบว่ามีรอยกระสุนอยู่ที่กระจก จึงมองส่องเข้าไปด้านในก่อนจะพบว่ามีผู้เสียชีวิตถึงสองราย เลยชวนหลานรีบขี่รถออกมาด้านนอกแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ นางสาวสุใจทองสว่างอายุ สี่สิบห้า ปีแม่ของนายอาทิตย์วัฒน์มือยิง หลังทราบข่าวได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุ เปิดเผยว่าลูกชายของตนป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว และมะเร็งต่อมน้ำเหลืองอยู่ในระหว่างการรักษาที่ผ่านมาก็คบกับนางสาวเรวินมาสักระยะก่อนทั้งสองคน จะเลิกกันได้ไม่นานมานี้ส่วนตัวตนเองไม่ทราบเลยยอว่าลูกชายจะมาก่อเหตุแบบนี้ แต่ก็รู้ว่าลูกชาย รักแฟนสาวคนนี้มากตนเองเห็นลูกโพสต์แปลกๆ แต่ก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรมากนักมารู้อีกที ก็ตอนที่เพจต่างๆแชร์โพสต์ตามหานางสาวไรวินที่ถูกลูกชายตนเองยิงแล้วพาตัวไป ก่อนจะมาทราบว่ารถจอดอยู่ตรงนี้